แอบซูมผู้ชาย ขยันขยัน สวนน้อยๆของนาง นางบอกว่าเมียเมื่อไหรจะตัดแต่งมะม่วง เมียก็ช่วงนี้เมียเหนื่อย เพราะมีถึงสแลน เราได้ที่นั่งใหม่ เราจะโบกม่วงมันร่มรื่นขึ้นสแลน คือที่นี่มันเราก็มีหลายเยอะอยู่ ถึงสแลน ส่องกล้วยทั้งวัน นับเครือหวีคืออะไรนะหวีเครือกล้วยโอ้ยพูดผิดพูดถูก ตาคนนี้ แล้วลูกสมุนนางไปไหนหมด หนึ่งลาย กลางคืนนี่เจียวจ้าวมากไอเด็กพวกเนี้ยข้างล่าง เอาอินดี้ยังไม่เข้าห้องเลย อินดี้ยังไม่มา หานางยังไม่เข้าห้อง บรรยากาศดีๆ พอฝนตกมานะ มันจะชุ่มชื้น เดี๋ยวกำลังจะต้องมาตัดหญ้า นี่